น้องปีใหม่ผู้กุมความลับแห่งจักรวาลบอกใบ้หนุ่มคนใหม่ของแม่แอฟกลางรายการ 17 กรกฎาคม 2566 Instagram Account โพลิพัทจัดให้ ได้ออกมาโพสต์คลิปมาดามแป้ง น้องปีใหม่และแม่แอฟ ซึ่งในคลิปนี้มาดามแป้งแอบถามถึงหนุ่มคนใหม่ของแม่แอฟจากน้องปีใหม่ด้วย ซึ่งน้องปีใหม่ได้เผยว่ามีหลายคนทุกคนใจดีมาก เขาเป็นคนคล้ายๆกับหมามีหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เดามากมาย อาทิเช่น คนคล้ายๆนี่คิดถึงใครไม่ได้เลย ทั้งคำพูดทั้งความคิด ชอบมากเวลาหนูปีให้สัมภาษณ์ FC รอนะคะ ทั้งนี้ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้อีกว่า มาแล้วค่ะ ช่วงยื่นไมค์สัมภาษณ์คนที่คนทั้งประเทศต้องการตัว ผู้กุมความลับแห่งจักรวาล น้องปีใหม่ นักเรียนจด keyword นะคะ #ใจดีมาก #เขาเป็นคนคล้ายๆหมามีขอบคุณมาดามแป้งคนสวยสมบทนักข่าว พูดชื่อมาเลยลูก ระหว่างน้องปีใหม่เล่า แม่แอฟก็จะเอาน้องปีใหม่ไปเก็บ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ปีด้วยนะคะ
มากเลยตรงนี้หลายคนใช่ไหมลูกหลายคน
ป้าปีจ๋าไปพักดื่มน้ำก่อนไหมคะ
หลายคนนะและแบบทุกคนแบบว่าทุกคนดีกับปีหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาใจดีมาก
ปีคะคนไหนใจดีคะลูกกระซิบบอกป้าใช่ไหมคะคนไหนใจดีบอกมีหลายคนก็บอกได้เลยว่าหลายคนใจดี DM เข้าไปเลยป้า DM ได้
เขาก็ แบบคล้ายๆแบบ เขาเป็นคนคล้ายๆหมามี
ใหญ่นะเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ